สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทาง เลขแม่ออยเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ เลขแม่ออย เลขวิ่งนี่เดินดีเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่าก็คือว่าเนาะมีเขามีหลุด
ครับผม
เดินดีกว่าหลุดค่ะ งวดว่างหันนี่เพิ่นให้วิ่งแปดบน
ลงล่าง
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แม่ออย งวดนี้มาซาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ถ้าว่าเลขแม่ออยนี่ก็ดีเนาะน้ำเชีย
ค่ะ
อ่าเพิ่นเจอให้บ่หลายคู
แม่น
วิ่งกับวิ่งตัวเดียวครับผม
ค่ะ
หลายท่านอาจจะเอาไปวิ่งบนรางสิก็ได้ครับ
เนาะ
แม่น
เลขวิ่งนี่บ่แม่นว่าสิหลุดต่อเนื่องกันเด้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ตามที่ เอฟ ซี ที่เพิ่นตามแม่ออยนี่ เพิ่นจะเอาเลขวิ่งแม่ออยนี่ มาประกบกันก่อน
อืมแม่น
ค่ะ ตามที่ เอฟ ซี เว้าให้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมมาประกบกันแล้วก็ เอ่อเลขที่แม่ออยประกบคู่นั่นก็ เข้าแน่บ่เข้าแน่ค่ะ
ครับ
ที่จริงแม่เพิ่นว่า น้ำเชีย ให้แม่ลงบ่งวดนี่ อันเพิ่นย้าน เอฟ ซี ว่าให้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะลงคือเก่า เอฟ ซี เพิ่นก็ยังรอคอยเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นสิเบิ่ง ประกอบควบคู่กันไปกับเซียนอาจารย์แต่ละท่าน เนาะ
แม่น
ขอบคุณแนวทางแม่เด้อค่ะ อาจารย์ทุกท่านอย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมใกล้มือเข้ามาแล้วค่ะ เทียมีที่เด็ด วันหวยออกจังซี่
ครับ
ค่ะ พ่อนนทบุรีตอนนี้เพิ่นกำลังตัดสิบเอ็ดคู่บนรางให้น้ำเชียอยู่เด้อค่ะ อ่าสรุปเลข หลักร้อย อ่ารอกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ คืนนี้เจอกัน เก้าสำนักบ่เถา
เก้าสำนักครับพี่น้องเนาะ
ป๊าด
เลขล่างครับผม
สำนักที่เขา
สามแปดแปดสาม
ค่ะ ลางอย่างเดียวเด้อค่ะ มื้อแลงเด้อค่ะท่านผู้ชม
เบิ่งไปน้ำกัน
ค่ะ เอาไปเบิ่งกันเลยของแม่ออยค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เอ่อแม่ออยเนาะ
ครับ
โอ้สายยาเหล็กวิ่งแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็มีเขามีหลุดล่ะค่ะ ก็มีเข้ามีหลุด เข้าหลายกะ ก็บ่แม่นเนาะ
ครับก็มีรุดบ้างเนาะเป็นธรรมดาครับผม
ค่ะ แม่นค่ะท่านผู้ชม สลับปรับเปลี่ยนกันไปเนาะ
ครับ
ค่ะ มีเข้ามีหลุดค่ะ เพิ่นคำนวณเอาเด้อค่ะเพิ่นคำนวณเอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะงวดว่าหันแม่ออยเพิ่นพลาด อ่าเพิ่นให้เลขวิ่งบนมันลงล่างก็ถือว่าหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเชี่ยก็เอามาให้เบิ่งว่าเพิ่นเข้าแบบใดงวดว่าหัน งวดนี้แม่ออยเพิ่นให้วิ่งหนึ่งบนประกบคู่สองตัวบน หนึ่งสี่หนึ่งเก้าค่ะ สำหรับเลขล่างเพิ่นให้วิ่งเก้า สองเก้ากับสามเก้านะคะท่านผู้ชมสองเก้าและสามเก้าค่ะ เลขหน่อยคู่นะคะท่านผู้ชม เลขหน่อยคู่ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นจะให้แต่ยังสี่เนาะแม่อ้อยเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะถือก็คือถือหลุดก็คือหลุดไปเลยค่ะ เอฟ ซี ก็มักหน่อยคู่ก็หามาให้เพิ่นมักอีหยังก็หามาให้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะพยายาม แล้วก็เพิ่นให้ประกบเลขสรุปเลขให้เบิ่งก็ไปเฮ็ดตามเพิ่นคันมีเวลากับเก่ามาเชียร์เนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เซียนใหม่เพิ่นก็เข้ามา แม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี เพิ่นก็ส่งใน ไลน์ ให้ ค่ะ เฮาก็เบิ่งไปก่อนเนาะจังซี่
แม่น
หลายค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ สองคู่บนสองคู่ล่าง แต่ว่าเท่า เลขวิ่งแม่ออย ที่ เอฟ ซี เพิ่นบอกกันนะมักจะกอดกันมันก็มีอยู่หนึ่งเก่า
แม่นหนึ่งเก้านี่
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แม่ออยค่ะ เอามือแรง ที่ เอฟ ซี รอคอยมาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเชี่ยขออนุญาตเก็บของแม่ออยค่ะ มือแรงนี่ เก้าสำนักเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ เก้าสำนัก งวดที่เพิ่นเข้าแปดสามเนาะ
ครับ
น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยจะมาสรุป ทั้งสรุปว่าเลขเพิ่นชนกันตัวใดค่ะท่านผู้ชมนี่นี่เบิ่งปาดเบิ่งแน่
ชนกันหลายเลย
อืมเบิ่งแน่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแน่
<laughs>
และนี่คือเลขเด่นน้ำเชี่ยก็ต้องเอามาเพราะว่าเพิ่นเป็นลาง
ครับ
เนาะ ค่ะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเนี่ย เก้าสำนักมือแรงเด้อค่ะท่านผู้ชมมือแรงน้ำเชี่ยจะสรุปให้แล้วก็จะสรุปเฉพาะล่างนิ่มค่ะมือแรงเฉพาะล่างเก้าสำนักค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นแบบเบิ่งแน่บ่เบิ่งแน่แล้วเพิ่นมาถาสรุปเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ จะมาสรุปให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าเลขเก้าสำนักนี่เพิ่นจะชนกันคือจังงวดสามแปดบ่
ครับ
ค่ะชนกันตัวใดแล้วก็น้ำเสียก็จะเฮ็ดเลขวิ่ง มาแรงอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามก็เฮ็ดไปตามสูตรเฮ็ดไปตามที่ เอฟ ซี เห็นไปกับน้ำเสียแต่ละงวดเด้อค่ะอันเรียงว่าสิเข้าหรือบ่เข้านั่น ก็รอผลไปอีกคือวันที่
หนึ่ง
หนึ่งธันวา
แม่น
วันอาทิตย์สิฮอดนี้ เฮ็ดไปตามสูตรเฮ็ดไปตามเลขชนกันให้ ที เอฟ ซี เบิ่งค่ะ
แม่น
บ่บ่สับสน ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะเฮ็ดเฮ็ดสิเฮ็ดให้เบิ่งมื้อแลงนี่ค่ะ
ที่เพิ่นลงคลิปให้แล้วครับผมเอามารวบรวมให้พี่น้องซี่
อืม
ครับ
หลักร้อย รอเป็นมื้ออื่นเนาะ
ครับ
ค่ะสิมาสรุปให้ เอฟ ซี อีกเที่ยหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ค่ะ จะเผลอที่เด็ดวันหวยออกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นไลน์มาบอกเนาะ
แม่น เพิ่น
<laughs> ค่ะ
ไลน์มาบอกแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะนี่เอามื้อแลงเจอกันเด้อค่ะนี่ก็เป็นคลิปของแม่ออยเนาะคลิปนี่
ครับผม
แม่ออยค่ะท่านผู้ชมอ๋อค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะแนวทางของแม่ออยค่ะ วิ่งหนึ่งบน
แม่น
ล่างเก้าค่ะท่านผู้ชม
ก็อย่าลืมเนาะ
ค่ะ
ประกบคู่กันได้เด้อครับผม
ประกบคู่กัน
เลขวิ่ง
แม่นเลขเพิ่นบ่หลายคู่เด้อค่ะท่านผู้ชม แยกบนแยกล่างให้ เอฟ ซี พร้อมค่ะสองคู่บนสองล่างสองค่ะ
ครับ
เลขแม่ออยค่ะ หรือว่า เอฟ ซี บ่มักตัวประกบของแม่ เอาเลขวิ่งแม่ออยไปประกบกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขแม่ออยค่ะ คืนนี้เจอกันนะค่ะ สรุปเลขล่าง งวดที่เข้า
สามแปดแปดสาม
สาม ค่ะ กับเลขวิ่งพร้อมแล้วเถอะ
ครับ
แต่ว่าแห่งเป็นล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เป็นล่างเลขวิ่งที่มาแรงแล้วก็สรุปคู่ที่ชนกันให้พร้อมมือแรงค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เป็นตะคือบ่มาเบิงมาวิเคราะห์ซอยกันเด้อค่ะท่านผู้ชม อันใดเถ่า
นี่แม่นแม่นอิหยังนี่มันกกไส้
อุ้ยคืองามแต่เย็บเป็ด
<laughs> สีทองเลยเนี่ย
อุ้ยเบิ่งเนี่ยป๊าด
งามเนาะ
เอาคือดิ้นได้
บ่
เอาคืองามแท้บ่แม่นโชคใหญ่ล่ะบ่ทองตัวนี้
มันเบา ทองแล้ว
โอ้ยแม่นหยังล่ะค่ะท่านผู้ชม งามตัวเอองามเนาะ
งามเนาะ เนี่ยงามงามเม็ดโช
อ้าต้นนี้ก็เที่ยสิปลูกได้เนาะป๊าดเลี้ยวไปก็งามอยู่เดะเฒ่า
อืม
ค่ะอ๋อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ออยเนาะ
ครับผม
ค่ะ อย่าเผลอนะคะคืนนี้เจอกันสำหรับคลิปนี้ โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ